สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาไต่ rank Free Fire กัน มาเลยมาเลย เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะคะ จึบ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  <laughs> อุ๊ย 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 ฮันแน่ อ้าว จะลงมาไหมนะ จะลงมาไหมจ๊ะ อุ๊ย ไม่ให้ขึ้นด้วย ไม่ได้ให้ขึ้นด้วย
ไอ้ที่พูดไม่ออกนะ ไอ้ยอ
อุ๊ย เออ มันต้องอย่างนี้สิ เฮ้ย หัวใจจะวายค่ะทุกคน
เออ
หัวใจจะวาย
แต่เป็นกองเบนนะ
เฮ้ย ทำไม่ได้แย่เลยอ่ะ
ก็ต้องวิ่ง
จัดไปค่ะ ต้องเปลี่ยนปืนนะคะทุกคน <laughs> เกือบไม่รอดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ปืนเมื่อกี้มันเป็นปืนยิงใกล้ใช่ไหมคะทุกคน
ต้องหลอกมาโดหลอก
อุ๊ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เออไม่เจ็บมันเลยจะบิดเยอะ
โอ้โห
เราแบบเจ็บกระโดดแค่นักแล้วโด
แต่ก็ยิงได้สองคนนะ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มไหม โอเคค่ะ เพิ่มนะคะ โอเคค่ะ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ตายง่ายอ่ะ